ลำดับที่8อันตรายแห่งชีวิต พระพุทธภาษิต อิทะวสังวสิสามิอิทะเหมันตะกิมหิสุ อิติบาโลวิจินเตติอันตรายังนะบุชชติ แปลความว่า เราจะอยู่ตลอดฤดูฝนในที่นี้ เราจะอยู่ในที่นี้ในฤดูหนาวและฤดูร้อน คนพาลย่อมคิดอย่างนี้หารู้ถึงอันตรายไม่ อธิบายความ พระพุทธภาษิตนี้กล่าวได้ว่าเป็นพระพุทธภาษิตเฉพาะกาลเฉพาะบุคคล คือทรงปรารภพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก ที่ไปพักติดน้ำท่วมอยู่ในที่แห่งหนึ่ง และตั้งใจจะพักอยู่ที่นั่นต่อไป ในฤดูหนาวและฤดูร้อน แต่ชีวิตของเขาจะถึงความสิ้นภายใน7 วันเขาหารู้ไม่ พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้จึงให้พระอานนท์ไปบอกเขา เพื่อเขาจะได้เตรียมตัวสำหรับเดินทางไปปรโลก เรื่องพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก พ่อค้านั้น บรรทุกผ้าซึ่งย้อมด้วยดอกคำจนเต็มเกวียน500 เล่ม ออกจากกรุงพาราณสีมาค้าขายที่กรุงสาวัตถี เขาถึงฝั่งแม่น้ำแล้วคิดว่า พรุ่งนี้เราจะข้ามแม่น้ำปลดเกวียนแล้วพักอยู่ริมฝั่งนั่นเอง ตอนกลางคืนฝนตกหนัก แม่น้ำเต็มเปี่ยมด้วยน้ำอยู่ถึง7 วันเขาข้ามไม่ได้ คนในนครก็เล่นมหรสพกัน7 วัน การขายผ้าย้อมด้วยดอกคำคงไม่เป็นไปด้วยดี พ่อค้าจึงคิดว่า เรามาจากที่ไกลถ้าจะเดินทางต่อไปอีกก็จะเนิ่นช้ามาก เราจะทำการงานของเราที่นี้แหละทั้งในฤดูฝนฤดูหนาวและ ฤดูร้อน คือจะตั้งเกวียนขายผ้าอยู่ที่นี้ พระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตในนครมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ ทรงทราบความคิดของพ่อค้าแล้วทรงแย้ม พระอานนท์ทูลถามจึงตรัสว่า พ่อค้านั้นตั้งใจจะขายของอยู่ตรงนั้นตลอด3 ฤดู แต่ไม่รู้ถึงอันตรายชีวิตเขาจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง7 วันเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ความเพียรเครื่องเผากิเลสควรทำในวันนี้ทีเดียว ใครจะรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เราจะผัดเพี้ยนด้วยมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ก็ไม่ได้ มุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนั้น ว่าผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญ ในวงเล็บ ภัทเทกรตะบุคคล พระอานนท์ทูลว่าจะไปบอกให้เขาทราบ พระศาสดาตรัสว่าถ้าคุณเคยกับเขาก็ไปบอกเถิด พระเถระไปหาพ่อค้าถามว่าจะอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ พ่อค้าแจ้งความตั้งใจของตนให้พระเถระทราบ พระอานนท์จึงว่า อุบาสก อันตรายแห่งชีวิตรู้ได้ยาก ไม่ควรประมาท อันตรายแห่งชีวิตจักมีแก่ข้าพเจ้าหรือ อุบาสก ชีวิตของท่านจะเป็นไปได้อีก7 วันเท่านั้น เขาเชื่อพระอานนท์มีจิตสังเวชนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ถวายมหาทานตลอด7 วัน พระศาสดาทรงอนุโมทนาว่า อุบาสก ธรรมดาบัณฑิตคิดว่า เราจะอยู่ในที่นี้ตลอดฤดูฝน จากประกอบการงานชนิดนี้ชนิดนี้ ดังนี้ไม่ควรคิดถึงอันตรายแห่งชีวิตของตน ดังนี้แล้วตรัสว่า อิทะวสังวสิสามิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา พ่อค้าได้บรรลุโสดาปัตติผล